เอาเลยครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นตรงหน้าผมไหมเนี่ยผมได้รับกล่องมาอีกแล้วนะครับวันนี้เปิดนอกจอกันบ้างนะครับว่าหลายๆคนแบบเบื่อแล้วนะครับกับการทำคลิปในเกมนะครับวันนี้เรามานอกจอกันบ้างนี่ก็คือเป็นกล่องอะไรเนี่ยเป็นกล่อง Garena World 2021 นั่นเองนะครับ GM ส่งอะไรมาให้ผมเนี่ยเฮ้ยก็คือพูดถึง Garena World 2021 รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเขาจะจัดแบบออนไลน์นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับน่าสนใจมากๆเลยตื่นเต้นมากเลยนะครับก็คือมีการจัดแบบออนไลน์สามารถเข้าร่วมได้ทุกคนเลยนะครับมีการแจกของแบบออนไลน์ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าเราตอนนี้เราสนใจของข้างหน้าผมก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมเฮ้เรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าจริงๆผมแกะแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ดูข้างในเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับนี่คือกล่องใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ <laughs> คืออย่างใหญ่เลยนะครับแต่เราจะไปดูข้างในดีกว่ามีอะไรเอ่ยเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมจะมีกล่องอีกในกล่องเลยครับ กล่องของกล่องอีกนะครับอุ้ยเป็นกล่อง Free Fire นั่นเองนะครับอันนี้เลยนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกล่อง Free Fire ตัวสีดำตัวนี้เลยนะครับที่อยู่ภายในกล่องใหญ่เมื่อกี้เนี่ยพอผมเอาซีลออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรข้างในนะครับจะเอ๋ย <laughs> เปิดมาเจอน้องเลยนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากหนักด้วยนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นหมอนแล้วก็ผ้าห่มอยู่ข้างในด้วยมั้งเนี่ยคุณผู้ชมมีผ้าห่มอยู่ข้างในด้วย <laughs> เป็นน้องชิบะนั่นเองนะครับอุ้ยน่ารักมากคุณผู้ชมดูดินุ่มมากอ่ะคือแบบนุ่มจัดอ่ะ <laughs> แล้วก็ข้างๆรู้สึกแบบจะสอดมือเข้าไปได้ด้วยนะครับนี่สามารถสอดมือไปได้ด้วยข้างในก็น่าจะแบบมีผ้าห่มนะคุณผู้ชมนี้แล้วก็มีลายบูย่านี่สามารถเปิดเอาผ้าห่มข้างในได้ด้วย ปึ๊บนี่เราวางไว้ก่อนนะครับน้องชิบะเอ้ยน่ารัก น่ารักจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวมีอะไรอีกเนี่ยอุ้ย อะไรคุณผู้ชมเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับคุณผู้ชมเป็นกระเป๋าลาย Free Fire นั่นเองนี่ กระเป๋านี่เป็นแบบทรงกระบอกนะครับเฮ้ยน่ารักน่ารักเท่เท่ว่ะคุณผู้ชมเท่และก็ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นแมสปิดปากนั่นเองนะครับเป็นแบบสายคล้องด้วยนะครับนี่มีสายคล้องด้วย นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะออกมาให้หมดนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเอ้ยยังไม่สุดท้ายนี่ยังมีอีกอันนึงเมื่อกี้อันเล็กๆนี่ เฮ้ยจะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับลายอะไรเนี่ยเหมือนแบบจะเป็นฮายาโตะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนี่อ่ะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็มีเหมือนกันนะครับนี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับเอ้ยอะไรเอ่ยเนี่ยอันเล็กๆนะคุณผู้ชมคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปแกะก่อนดีกว่านะครับเฮ้ยคืออะไรอ่ะนี่เลยนะคุณผู้ชมครับก็ของทั้งหมดก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับนี่ก็คืออย่างแรกเลยก็คือจะเป็นน้องเป็นหมอนผ้าห่มนั่นเองนะครับน้องชิบะนั่นเองนี่หนักมากๆเลยนะครับนี่หนักมากๆก็คือจะมีผ้าห่มอยู่ข้างในด้วยแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นแมสแล้วก็พร้อมกับสายคล้องคอด้วยนะครับนี่เป็นลาย Free Fire นั่นเองต่อไปเลยก็คือจะเป็นกระเป๋านะครับนี่เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยกระเป๋าสะพายข้างนั่นเองนะครับนี่ Free Fire อยู่ข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนี่จะเป็นเสื้อนะครับโอ้โห คือแบบตัวใหญ่จัดนะครับน่าจะเป็นไซส์ L นั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมใหญ่มากๆผมน่าจะแบบห่มอีกแล้วนะครับนี่ถ้าผมใส่นะ <laughs> ไม่ต้องใส่กางเกงเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหดูดิใหญ่มากคุณผู้ชมก็จะเป็นลายอะไรเนี่ยเป็นลายฮายาโตะ Awake นั่นเองคุณผู้ชมก็คือจะเป็นฮายาโตะร่างปลุกพลังนั่นเองนี่โอ้โหดูดุมากๆเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหใหญ่มากเลยก็สวยมากๆเลยเนื้อผ้านี่แบบนุ่มจัดๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับอันเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากนี่เลยนะครับจะเป็นอะไรเอ่ยเป็น standing acrylic นั่นเองนะคุณผู้ชมครับนี่จะเป็นแบบไว้ตั้งมือถืออะไรเงี้ยคุณผู้ชมเวลาวางมือถือไว้ข้างหน้านี่ดูหนังอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะครับนี่น่ารักมากคุณผู้ชมดูสิมีแบบแม็กซิมแล้วก็เป็นร็อกคูลแล้วก็สัญลักษณ์ Free Fire นั่นเองนี่โลโก้ Free Fire เลยก็ขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะครับที่ส่งของน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ผมนะครับถ้าถามว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับยังไงสำหรับของพวกนี้บอกเลยว่ามีแจกแน่นอนเลยนะครับใครที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้รับเดี๋ยวจะเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปกันเลย เป็นไงกันบ้างนะครับหลังจากที่ดูผมเปิดกล่องไปแล้วเนี่ยอยากได้กันหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าน่ารักจริงๆเลยนะครับสำหรับหมอนน้องชิบะแล้วก็มีของรางวัลอีกเพียบเลยเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับถามว่าเข้าร่วมได้ยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับในวันที่3แล้วก็ในวันที่4เมษายนนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดงาน Garena World 2021 นั่นเองนะครับก็จะเป็นการจัดงานแบบออนไลน์นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยก็คือจะจัดแบบออฟไลน์เนาะที่แบบเราต้องเดินทางไปเองนะครับบางคนก็แบบอยู่ไกลๆก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับแต่ครั้งนี้นะครับจะเป็นการจัดแบบออนไลน์นั่นเอง เราสามารถเข้าร่วมได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เข้าไปดูรับชม live stream สดผ่านทาง www.garenaworld.in.th นั่นเองหรือว่ารับชมผ่านทางช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ก็คือจะมีการจัดงานจัดการแข่งขันมีการ แจกของรางวัลตลอดทั้งงานเลยมีของให้ลุ้นว่าจะได้รับของรางวัลอะไรบ้างนะครับมีของที่ระลึกกว่า 5,800 ชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมมี item code แจกกันด้วยนะครับบอกได้เลยว่าใครพลาดนี่แบบต้องแบบเสียใจจัดๆเลยนะครับก็เคลียร์ไว้ด้วยนะครับใครที่ไม่ว่างช่วงนี้ก็ต้องเคลียร์ไว้แล้วนะครับในวันที่3แล้วก็ในวันที่4เวลาประมาณ 11 โมงเป็นต้นไปเลยนะครับมีการแจกของรางวัลทั้ง2วันตลอดทั้งวันเลยนะครับคุณผู้ชม ก็มีการแข่งขันของโปรลีกด้วยนะครับที่สำคัญคือมีการแข่งขันโปรลีกซีซั่น4รอบ Grand Final ด้วยนะครับแล้วก็มีการจัด Free Fire 1v1 นะครับแจกของภายในงานหรือว่าจะเป็นของที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นั่นแหละคุณผู้ชมเป็นน้องชิบะเอยเป็นอะไรคุณผู้ชมเป็นกระเป๋าเป็น ที่ตั้งมือถือใช่ไหมล่ะก็เป็นแมสโอ้โหเยอะแยะคุณผู้ชมมีแจกเยอะกว่านี้แน่นอนเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมเข้าร่วมนะครับและที่สำคัญคือเขามีแจกตามจำนวนคนดูด้วยนะครับก็คือเป็นยอดการรับชมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือเราแค่ไปดูทางช่อง Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับ YouTube นั่นเองเมื่อคนดูพร้อมกันเท่าไหร่เนี่ย 250,000 คนเนี่ยก็จะรับไปเลยนะครับเป็น skin ปืนบาเรตนะครับเพิ่มระยะ1หน่วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลดความเร็ว reload ไป1หน่วยแล้วก็เพิ่ม magazine ไป1หน่วยนะครับแล้วก็คนดู 200,000 คนเนี่ยจะรับเป็นชุดฟรีไปด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห ของรางวัลเยอะแยะจัดๆเลยนะครับอย่าลืมมาเข้าร่วมกันด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมอยากได้หรือเปล่านะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหผมเนี่ยแบบก็ต้องเข้าร่วมแล้วนะครับอยากได้ผมก็อยากได้เยอะกว่านี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมก็ได้ไปแล้วนะครับแต่มีแจกเยอะกว่านี้อีกนะครับของรางวัลมีเพียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเลยนะครับในวันที่3และก็ในวันที่4นะครับเมษายนนี้เวลา 11 โมงเป็นต้นไปเจอกันเลยนะครับใน live stream สดของ YouTube Garena Free Fire Thailand และก็หรือว่าจะเป็น www.garenaworld.in.th นั่นเองนะครับจะมีการแบบเข้าร่วมกิจกรรมทำภารกิจอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมแล้วก็มีการนำโทเค็นเนี่ยไปแลกของที่ระลึกนะครับก็น่าจะแบบมีจำนวนจำกัดแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมรีบเข้าไปนะครับรีบเข้าไปเข้าร่วมนะครับบางทีก็อาจจะได้ไม่ทั่วถึงเนาะบางทีก็ของรางวัลมันก็แบบมีจำกัดเนาะ <laughs> จะแจกทุกคนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาช่วยกันดูด้วยนะครับก็รางวัลการดูเนี่ยก็บอกเลยว่าได้ชุดอะไรคุณผู้ชมผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นชุดแบบเป็นเหมือนชุดผีโครงกระดูกอ่ะคุณผู้ชมมันก็คล้ายๆกับชุดนั้นเนาะแต่ว่าก็เท่เหมือนกันนะครับ 200,000 คนดูผมว่าไม่ยากเลยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาช่วยกันดูกันเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ